ท่านผู้ฟังครับในโลกยุคใหม่เนี่ย มีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้มากมายนะคราวนี้พอโลกมันเปลี่ยนยุคไปเนี่ย เราไม่มีเวลาที่จะมาใช้วิธีการลองผิดลองถูกบางคนห้าสิบละและโลกก็เกิดการเปลี่ยนผ่านในแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นแบบ High Speed นะครับวันนี้จำเป็นที่เราจะต้องมา ฝึกฝน เรียนรู้เรื่องของจิตผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการจูนจิตเพราะมันเป็นวิธีการที่ shortcut จริงๆ shortcut ยังไงวันนี้ผมเตรียมประเด็นมาเล่าให้ฟังผ่านเรื่องเล่าของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชนะรายการ Iron Chef ด้วยเชฟกระทะเหล็กโค่นแชมป์เก่าเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ เอง เป็นเชฟโอ้โหตกใจแล้วคลิปนี้ก็เด้งเข้ามาในชีวิตของผม มันทำให้ผมเข้าใจว่า วันนี้ เราเห็นเด็กหนุ่มอายุ สามสิบ ร่ำรวยเป็นร้อยล้านและมีบางคนต่อยอดไปสู่ธุรกิจเป็นมูลค่าหลักพันล้านบาทเขาใช้วิธีการอะไรในการ shortcut เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมเข้าไปดูคลิปนี้ของเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปี เปิดร้านอาหารนะ ร้านอาหารเป็นสไตล์อิตาลีเขาขายอาหารพวกพาสต้าพอเดินเข้าไปปุ๊บพิธีกรก็ถามอายุ เขาบอกเขาอายุ ยี่สิบ มองดูว่าทำไมเด็กหนุ่มคนนี้อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ย ถึงสามารถทำอะไรได้มากมายเกินกว่าเด็กหนุ่มทั่วไปอ๋อเขาเข้าใจสามสิ่งเนี้ยที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมัน shortcut เวลาพูดว่าเขาเข้าใจเนี่ยคำว่าเขาเนี่ยผมหมายถึงจิตใต้สำนึกนะเวลาที่จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมัน get เรื่องอะไรมันตระหนักรู้เรื่องอะไร มันชอบและมันใฝ่ฝันที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ไปพร้อมๆกับ ความหลงไหล แล้วก็ตระหนักรู้ในเรื่องนั้นเนี่ย ท่านผู้ฟังครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดกระบวนการ shortcut เพราะมันจะเรียนรู้เร็วมากมันจะเรียนรู้เข้าไปในจิต คือจิตมันเปิด มันจำได้หมดเลย ถ้าคนทั่วไปเนี่ยแค่รู้สึกกับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่งเนี่ย มันปิดกั้นหมดเลยเพราะเรียนรู้อะไรมันจะรู้สึกยากเวลาที่บอกว่าเราเรียนรู้ช้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวิชานั้นเข้าหัวสมองช้านะวิชานั้นมันเข้าจิตใต้สำนึกเราช้าเราเลยเรียนรู้ช้าคราวนี้ถ้าเราจะ shortcut เนี่ยนะครับ ผมมาเจอเด็กหนุ่มคนนี้อายุ ยี่สิบ ปีเปิดร้านอาหารและที่สำคัญร้านก็คนเต็มทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ต้องจอง เด็กหนุ่มคนนี้รู้เรื่องความรู้สึกเรื่องจิตดีมากเลยเขาบอกว่าที่เขาไม่ใช้เครื่องเพราะว่า หนึ่งลูกค้าไม่ได้เยอะมากสองเขารู้สึกว่าเวลาที่เขาทำอะไรแบบ handmade เนี่ย เวลาเขาได้สัมผัส texture ของแป้งได้คลุกเคล้าเนี่ย มันใส่จิตวิญญาณลงไปด้วยมันใส่ความรู้สึกลงไปด้วยโอ้โหอันนี้เหรอครับท่านผู้ฟังคือเคล็ดลับ shortcut ความรู้สึก โอเคสามสิ่งนี้ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับกับการใช้ชีวิตให้มัน shortcut ใน ยุคนี้ข้อแรกก็คือ เราจะต้องรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราให้เร็วขึ้น ข้อที่สอง ต้องไม่ปฏิเสธงานหนักและโอกาส ที่เข้ามาในชีวิตอย่างคาดไม่ถึง ข้อที่สามก็คือไม่ว่าเรื่องนั้นน่ะคุณต้องลงมือทำมันจริงๆ ตอนแรกๆมันจะทำกว้างๆไปก่อน แล้วต้องหาโอกาสพัฒนาตัวเองให้ได้ว่า เราจะเจาะลึกในเรื่องอะไร แล้วเมื่อเราเจาะลึกในเรื่องนั้น ค่อยแตกโตต่อยอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกัน ในข้อที่หนึ่งก่อนของการ shortcut ชีวิตนะครับ ยุคนี้นะ หมดยุคที่แบบว่าเงี่ยหูฟังคนอื่นว่าเขาทำอะไรรวยๆ ทำอะไรตามๆกันเนี่ย ยุคนี้ มันเป็นเรื่องที่มันก็พอไปได้ แต่การที่จะแบบว่าโอ้โหมันเปรี้ยงป้างแบบเดิมเนี่ย มันคงไม่ใช่ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่ คุณต้องรู้จักตัวตนของคุณจริงๆ แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นตัวของคุณจริงๆ แต่มันเป็นการค้นหานะ มันไม่ใช่คำพูดเท่ๆที่บอกว่าฉันกำลังค้นหาตัวเอง ฉันกำลังออกเดินทางแบกเป้ใบหนึ่งเพื่อค้นหาตัวเอง การค้นหาตัวเองเนี่ยมันต้องมี มีครู และเวลาที่ผู้รู้หรือว่าครูเนี่ย ท่านมา ถ่ายทอดประสบการณ์ในสิ่งที่ ท่านลองผิด ท่านพลาดพลั้ง ท่านลองถูก ท่านประสบชัยชนะเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเราเดินอยู่ในวิถีทางเดียวกับครู มันจะเกิดการร้องอ๋อเลยว่า อ๋อ ทำแบบนี้นะ แต่ก่อนที่เราจะเจอครูเนี่ย เราก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างในใจที่มัน confirm ตัวเองนะ อย่างการที่บอกว่าเรากำลังค้นหาตัวเองเนี่ย เราต้องตอบให้ได้ก่อนว่า คุณต้องการเป็นใคร ละเอียดลงไปอีกว่า มองไปในอนาคต เราต้องการใช้ชีวิตร่วมกับใคร ผมไม่ได้พูดถึงแค่คู่รักอย่างเดียวนะ ผมนึกถึงเพื่อนร่วมงานด้วย เราอยากมีครอบครัวแบบไหน อันนี้เราเราต้องชัดเจนนะครับ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง จึงจะได้ชีวิตในแบบนั้น ต้องทำอะไร และไม่ควรทำอะไร เพราะถ้าทำสิ่งนั้นแล้วชีวิตที่เราต้องการมันจะเนิ่นช้าออกไป พอรู้ว่าเราต้องการเป็นใคร เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อเราได้เป็น ต้อง ลงมือทำ แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ตอบไม่ได้หรอกว่าวันเวลานอที่คุณจะไปถึงฝั่งฝันของคุณมันเวลาไหน แต่เราก็ไม่ควรจะมานั่งตัดพ้อชีวิตว่าเมื่อไหร่ฉันจะสำเร็จ คนส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ฟังเอาเวลามานั่งตัดพ้อมากกว่าเอาเวลาไปลงมือทำ พอเราตัดพ้อกับตัวเองเท่ากับเราลงโปรแกรมจิตตัวเองนะว่าเราเป็นคนสำเร็จยากสำเร็จนาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราไปลงมือ สร้างธุรกิจทำกิจการอะไรเนี่ย เราอาจจะเป็นคนที่หัวสมองดี คนที่ความจำเป็นเลิศ แต่น้ำอดน้ำทนไม่ค่อยมี เพราะจิตมันถูกลงโปรแกรมให้มันท้อง่าย ดังนั้นถ้ารู้จักตัวเองจริงๆให้เร็วเนี่ยนะครับ มันจะวิเศษมาก อย่างเด็กหนุ่มคนนี้ที่เป็นเชฟตอนอายุยี่สิบเนี่ย พอตอนอายุประมาณสัก สิบสี่ ปีเขาเรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย เด็กที่ออสเตรเลียเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้นะเลี้ยงตัวเองเป็นเด็กเสิร์ฟเขาเห็นเพื่อนไปทำงาน ก็เกิดความรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ควรจะนั่งอยู่บ้านรับเงินพ่อแม่ ก็เลยออกไปทำงาน การเจอตัวเองมาหลากหลายรูปแบบ ก็ออกไปทำงาน ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ เด็กล้างจาน เด็กอะไร ชีวิตมันก็จะคลุกคลีอยู่กับเรื่องของอาหารการกิน คนที่อยู่ในครัวจะมีคนประเภทแรกที่กลายเป็นเป็นเลิศเลยในเรื่องของการทำอาหาร กับคนที่อยู่ในครัวเหมือนกันประเภทที่สองคือ อยู่ในครัวแต่ไม่มีความเป็นเลิศในการทำอาหารสองสิ่งนี้แตกต่างกันที่ว่าการโฟกัสของจิต จิตจะซึมซับในสิ่งที่เราโฟกัส อันนี้ต้องระวังให้ดี ถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ อย่าให้จิตเราไปเผลอโฟกัสเรื่องลบๆ เรื่องไม่ดี ถ้าจะดูข่าวให้ดูข่าวดี เพราะจิตมันจะซึมซับเร็วหรือช้าอยู่ที่พลังอำนาจในสิ่งที่เราโฟกัส พอเด็กหนุ่มคนนี้เขาโฟกัสเรื่องของอาหารโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะ ความรู้ต่างๆมันผ่านเข้ามา แล้วเวลาการซึมซับความรู้ทางจิตเนี่ยเร็วครับท่านท่านผู้ชม เวลาจิตมันเปิด เห็นพ่อครัวหั่นมันจำได้หมด แล้วคนเหล่านี้เนี่ยเวลามันเข้าไปในจิตแล้วเนี่ยจับมีดหั่นผักไม่กี่ทีมันหั่นได้ดี มันหั่นได้เป็นเลิศหมด ความแตกต่างที่ทำให้มนุษย์แตกต่างกันมันอยู่ที่ จุดที่จิตโฟกัส แต่เด็กคนนี้เขาคิดลึกซึ้งกว่านั้น โดยที่จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ ภาพต่างๆในครัวบรรยากาศต่างตัว energy ทุกอย่างมันซึมซับเข้าไปในจิตของเขา แล้วพอถึงเวลาที่เขาต้องหั่นผักทำอาหาร เรียนรู้แป๊บเดียวคนเหล่านี้เป็นเลย ถ้าจิตมันได้เปิดนะ ปุ่มรับรส ปุ่มรับความรู้สึกให้มันไวขึ้น โดยเฉพาะคนที่มี mindset ชัดเจนว่าต้องการอะไรเนี่ย แค่ได้มาเปิดปุ่มรับรสรับความรู้สึกของจิตใต้สำนึกให้มันทำงานได้ดีขึ้นเนี่ย มันจะเข้าสู่กระบวนการ shortcut เลยนะฮะ คราวนี้เราพูดกันถึงข้อแรกเลยนะ รู้จักตัวเองนะ เราอยู่ตรงไหนแล้วมันฟิน อ่ะอันนี้เริ่มเข้าเขาแล้ว อยู่ตรงไหนแล้วมันโอ้โหวันเวลามันหมดเร็ว แต่มันก็ยังเป็นการรู้กว้างๆ มันอาจจะไม่รู้ชัดเจนว่าโอ้ฉันก็ชอบร้านอาหารนี่แหละ แต่ยังไม่รู้ตำแหน่งที่เราจะประสบความสำเร็จมันเป็นใคร เป็นเจ้าของร้านอาหาร <laughs> เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นคนดูแลการบริการ หรือว่าเป็นเชฟนะ หรือว่าเป็นนักชิม มันก็เสาะหาตัวเองอีก แต่อย่างน้อยเรารู้ scope กว้างๆของเราแล้วนะครับ อันนี้พอข้อที่สองเนี่ย ในการที่จะใช้ชีวิตแบบ shortcut ก็คือ เราต้องไม่ปฏิเสธ งานหนัก เพราะงานหนักมันจะนำมาซึ่งโอกาส แต่คนทำงานหนักก็มีสองประเภทเหมือนกัน ประเภทแรกคือรู้จักตัวเองแล้ว รู้ว่าตัวเองต้องการเป็นใคร รู้ว่าตัวเองต้องการทำอะไร แต่ตอนที่ยังไม่ชำนาญ ยังไม่เชี่ยวชาญ คนเหล่านี้ เขาจะสมัครใจที่จะทำงานเยอะกว่าคนอื่น เรียกว่าเป็นคนที่มี mindset คนที่มีโฟกัสกับชีวิต เขาพอใจที่จะทำงานมากคนอื่น เพราะชั่วโมงงานที่เพิ่มขึ้นมันหมายถึงโอกาสในการเรียนรู้ อย่าลืมว่าคนที่มี mindset ที่เปิด การซึมซับเขาเร็ว พอลงมือปฏิบัติ practice ไม่นานเนี่ย มันจะเป็นเร็วกว่าคนอื่น พอถึงจุดที่เราเริ่มเชี่ยวชาญเนี่ย มันก็ทำงานได้เร็วขึ้น พอทำงานได้เร็วขึ้น มันก็ทำงานน้อยลงโดยปริยาย เพราะมันเริ่มเชี่ยวชาญแล้ว แต่มันต้องหนักก่อน ในประเภทที่สอง คนที่ทำงานหนัก แบบไม่มี mindset ไม่มีโฟกัส แต่เข้าในกระบวนการความเชื่อว่า ฉันต้องทำงานหนักเขาว่านะ มันก็อาจจะได้กล้ามเนื้อ แต่มันไม่ได้สุขภาพที่ดี ทั้งสุขภาพจิต มันทำงานหนักแต่จิตมันปิดไง จิตมันมันไม่เปิดที่จะเรียนรู้ มันไม่ได้พัฒนาขึ้นเพราะจิตมันไม่ได้เข้าไปเรียนรู้ จิตมันไม่เข้าใจ จิตแค่รู้สึกว่าต้องทำให้หนักขึ้น ต้องทำให้หนักขึ้น อันเนี้ยถ้ามีแนวโน้มของสภาวะจิตแบบนี้นะครับ ต้องรีบมาปลดล็อกเลย ปลดล็อกความเข้าใจใหม่ ไม่งั้นจะเป็นคนที่ทำงานหนักไปตลอดชีวิต อย่างเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ย อย่าลืมว่าเขาตั้งแต่อายุสิบสี่ จนถึงยี่สิบนี่มันก็หกปีนะ หกปีกับคนที่มุ่งมั่นทำอย่างเดียว รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ย มันเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่ก็ ก็อาจจะไม่เลือกทำก็ได้ สิ่งที่มีค่าที่สุดที่คนประสบความสำเร็จ เข้าใจและหวงแหนที่สุดก็คือเวลา ถ้าเขารู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่ถ้าเขาไม่มีเวลาทำไม่มีทางที่เป็น แต่มันต้องแลกกัน คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ใช้เวลาได้คุ้มค่าที่สุด บริหารเวลาได้คุ้มค่าที่สุด คนที่เนิ่นช้าในความสำเร็จ คือคนที่ไม่รู้ว่าจะจะทำอะไรในวันวันหนึ่งเนี่ย คนอื่นอาจจะมองว่า โอ้โห คนนี้ทำไม จีเนียสเก่งจัง ย้อนไปดูชีวิตเขาเริ่มต้นอยู่ในครัวตั้งแต่อายุสิบสี่ และทำมาไม่แปลกที่พอเขาได้มาเรียนรู้อะไรที่เป็น pattern หน่อยเขาจะจับและไปได้เร็ว เพราะเขามีจิตช่วยในการทำงานเรียนรู้ให้มัน shortcut นะ ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องไม่ปฏิเสธงานหนัก แต่ต้องเป็นการทำงานหนักในแบบที่ทำอย่างมีความสุข จริงๆมันไม่มีคำว่าหนักนะ ยิ่งเรียนรู้เยอะ ยิ่งทำเยอะ มันก็ยิ่งได้กับตัวเราเอง คนทำย่อมได้ คนไม่ทำย่อมไม่ได้ มันก็เป็นหลักการอยู่แล้ว และเมื่อเราเราเราทำงานเยอะ เรามีความสุขเยอะ มันเติมเต็มชีวิต มันมีพลังชีวิต มันรู้สึกว่าวันนี้เราได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า จิตมันจะมีพลัง จิตมันจะมีความสุข และเรามีพลังโฟกัสว่าเราต้องการอะไร มันดึงดูดโอกาสเข้ามา บางคนโอกาสไม่ค่อยเข้ามาสู่ชีวิต เพราะอะไร ใช้ชีวิตไม่เต็มศักยภาพ อยากจะเริ่มต้นทีเดียวแล้วสำเร็จหรูจบเลย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันคือการพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ เวลาที่จิตมัน โอ้โห มันผ่านการฝึกฝน เกิดทักษะ เกิดความชำนาญ จิตมันจะเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะสัมผัสได้ถึงโอกาส คำว่าโอกาสที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันหมายถึงข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือว่า คุณจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาจะทำมานานแล้ว มีคนให้โอกาสคุณแล้ว และคุณได้ทำในเชิงลึกด้วย โอ้โห นี่สำคัญนะ สำคัญทีเดียวนะครับ อย่างตอนที่ผมมีความใฝ่ฝันว่าผมอยากทำรายการโทรทัศน์ มันมีความใฝ่ฝันที่จะบอกว่าค่อนข้างจะเกินตัวก็ได้ มันอยากทำรายการสารคดี มันอยากทำรายการในแบบที่เป็นตัวเราจริงๆ แต่ถ้าเราใช้ความคิดแบบมนุษย์ โอ้โห ผมไม่ได้ลูกเศรษฐี ผมไม่ได้มีเงินเยอะ แล้วผมจะไปซื้อรายการซื้อเวลา สถานีสามห้าเจ็ดเก้ามาได้อย่างไร คนรวยก็ยังซื้อไม่ได้เลย เพราะมันต้องมีเส้นสาย มันต้องมีคนรู้จักข้างใน มันต้องมีอะไรเยอะกว่าที่เราจะได้เวลามา แต่ในชั่วชีวิตจริงของผมเนี่ย มันเป็นความใฝ่ฝันที่ ผมก็ไม่รู้ตัวนะว่าจิตใต้สำนึกผมใฝ่ฝันในเรื่องนี้มาแบบไม่เคยหยุดยั้งเลย จนช่วงวัยหนึ่งของชีวิตมาสักสามสิบต้นๆเนี่ย ผมก็ได้มีผู้ลงทุนออกเงินให้เลยนะฮะ แล้วผมเป็นคนเขียนโปรเจกต์ทำรายการโทรทัศน์ทั้งหมดเลย มันไม่ได้ทำในฐานะลูกจ้าง มันเป็นโอกาสที่เราได้เรียนรู้จริงๆ อย่างตอนที่ได้ทำรายการโทรทัศน์นี่นะครับ โห มันเป็นเรื่องที่แบบว่า เราไม่รู้ว่าเราได้ใช้เรื่องของการ จูนจิต เพราะตอนนั้นยังไม่ได้เจอท่านอาจารย์ แต่ตอนที่ได้เจอท่านอาจารย์แล้วเนี่ย เมื่อท่านจูนจิตให้แล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ย ก็รู้ว่า โอ้ มันคือการจูนจิต แล้วก็ตั้งคำถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมรู้วิชานี้ตั้งแต่ผมอายุยี่สิบอ่ะ ผมก็รู้ว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุด และควรจะให้เวลากับสิ่งนั้นมากที่สุดและลงมือทำ แต่มนุษย์เราเนี่ยแม้จะรู้ว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุด ควรจะให้เวลามากที่สุด แต่สุดท้ายไอ้จิตใต้สำนึกที่มันเข้าใจผิดๆเนี่ย มันก็ฉุดรั้งเราไม่ให้เราทำสิ่งนั้นอยู่ดี องค์ประกอบความสำเร็จมันเยอะมากกว่าที่เราเข้าใจ มันเยอะมากกว่าที่เราคิดว่าตัวเราคนเดียวจะสามารถพัฒนาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดจริงๆนะ ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จในแบบที่คุณอยากจะเป็นร้อยล้านพันล้าน ไม่มีใครสักคนที่ไม่มีผู้รู้หรือครูอยู่เบื้องหลังไม่มีเลย คนที่จะต่อยอดไปหลักร้อยล้านพันล้านเนี่ย สุดท้ายมันจบที่เรื่องจิตทั้งนั้นน่ะ เป็นกระบวนการของการ เข้าสู่นามธรรม และคนรวยมันรวยด้วยนามธรรม มันรวยด้วยความเข้าใจชีวิต มันได้รวยด้วยด้วยความคิดอย่างเดียว ความคิดก็เป็นความคิดเป็นส่วนที่จิตผลิตขึ้นมา ถ้าจิตมีคุณภาพสูง ความคิดนั้นก็สูง มันหมดยุคแล้วที่เราจะเชื่อว่าความเป็นจีเนียสหรือว่าเป็นอัจฉริยะเนี่ยมันฟิกมาตั้งแต่เราเกิด สมองทำหน้าที่ผลิตคลื่นไฟฟ้าที่เรียกว่าความคิด เมื่อความคิดบวกของสมองที่เป็นสนามพลังคลื่นไฟฟ้าเนี่ย บวกกับพลังของหัวใจที่มันตื่นรู้เบิกบานเนี่ยซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็เกิดมันก็เกิดกลายเป็นพลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไปดึงดูดเอาสนามพลังงาน ไอเดียคำตอบต่างๆมันก็จะผ่านเข้ามาผ่านกระบวนการกลไกที่เราเรียกว่า กฎแห่งแรงดึงดูดแต่จริงๆมันเป็นกฎของพลังงานทางความคิดพลังงานทางชีวิตเป็นควอนตัมฟิสิกส์ โลกเปลี่ยนใหม่หมดแล้วอะไรที่เราเคยสำเร็จต้องลืมๆไปซะมาเรียนรู้ใหม่วิธีการเดิมๆก็ลืมๆไปซะเรียนรู้ใหม่แล้วก็นำมาผสมผสานกันอย่ายึดติดนะครับต้องเป็น Open Mindset อย่าทำตัวเป็นคน Fix Mindset เชื่อแบบเดิมทำแบบเดิมผลลัพธ์มันจะไม่ได้แบบเดิมแม้คุณเคยประสบความสำเร็จมาในช่วงปลายปีที่แล้ววิธีการอาจจะ work แต่วันนี้ พฤติกรรมคนเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งโลกและจะเปลี่ยนไปยังไงก็ไม่รู้แต่เราจะสามารถรู้จักพฤติกรรมมนุษย์ทั้งโลก จากการที่เราสามารถ อ่านหัวใจตัวเองออก อ่านพฤติกรรมตัวเองออกจริงๆแล้วการจูนจิตเนี่ย เปรียบเสมือนให้เราได้ชีวิตแบบครบทุกด้านนะไม่ใช่ด้านเดียวแค่เงินจูนจิตไม่ได้หมายถึงหาเงินอย่างเดียวไม่ได้เป็นวิชาเรื่องการหาเงินจูนจิตมันเป็นไอเดียที่ว่าถ้าคุณมีชีวิตที่สมดุลรอบด้าน คุณจะรวยแบบผ่อนแรงรวยแบบง่ายๆรวยแบบสบายๆไม่ใช่รวยแบบหนักนักเอาไหม <laughs> คงไม่ไหวนะอันนั้นรวยแบบปู่โสมเฝ้าทรัพย์ <laughs> โอ้โหแก่มากเลยใครดูหนังเรื่องนี้นะช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะครับได้พบกันใหม่นะครับผมโค้ชโจ้ภัคพงษ์ตาธนันจาก The Master Coach Academy อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครูระดับโลกครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ